เที่ยวแถวบ้านคลิปนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีบรรยากาศที่สวยงามมากๆแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครเลย แล้วก็ไปมาง่ายด้วย เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับโค้งปิ้งงูเรานี่เอง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ามานะครับ เพราะว่าผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าที่นี่เนี่ยเป็นเขตพระตำหนัก แต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเขตชลประทานนะครับ ซึ่งเราจะต้องแลกบัตรทุกครั้งก่อนเข้าเสมอนะฮะ แต่ว่าที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆ ก็คือบรรยากาศภายในอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เขาได้มีการจัดตกแต่งสวนได้สวยงามมากๆนะ ก็คือมีทั้งความสะอาดสะอ้าน มีความเป็นระเบียบ โดยเฉพาะบริเวณแถวสันอ่างเก็บน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ จุดนี้บรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยมากๆเลย ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยเดียกเนี่ยเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า นะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็แล้วเสร็จตอนปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนสันของอ่างเก็บน้ำมีความสูง ยี่สิบ เมตร ยาว ห้าร้อยสามสิบ เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานได้มากถึง สี่พัน ไร่ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคนชอบเที่ยวแนวธรรมชาติ ชอบดูต้นไม้ใหญ่ ชอบดูผืนหญ้าสีเขียว ชอบดูผืนน้ำสีฟ้า แล้วก็ชอบดูบรรยากาศโล่งๆแถวอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ชอบความสงบ ผมแนะนำที่นี่เลย ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดียก ว่างๆ แวะเข้ามาเที่ยวกัน